ไฟป่าเป็นสาเหตุหนึ่งของการลดลงของพื้นที่ป่าอย่างรวดเร็ว และเป็นสาเหตุที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของสัตว์ป่าด้วยเช่นกัน ปัจจุบันระดับการเกิดไฟป่าในประเทศไทยมีความรุนแรงจนกลายเป็นปัจจัยที่รบกวนสมดุลของระบบนิเวศอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อสังคมพืช ดิน น้ำ และสิ่งมีชีวิตในป่า ตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อีกทั้งยังก่อให้เกิดมลพิษหมอกควันที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศ และสภาพภูมิอากาศของโลก โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปี สาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการเก็บหาของป่า การล่าสัตว์ และการเผาไร่ กองทัพอากาศตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่า โดยการปฏิบัติที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง ใช้ระบบตรวจจับหรือเซ็นเซอร์ จากอากาศยานไร้คนขับ และข้อมูลจากดาวเทียม เพื่อการหาจุดความร้อนที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟป่า หรือฮอตสปอตโดยทำการบูรณาการสัญญาณภาพจากระบบตรวจจับทุกส่วน รวบรวมส่งมายังส่วนบัญชาการและควบคุมในลักษณะ Near Real Time เพื่อให้ผู้บัญชาการสถานการณ์และหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ทราบถึงพิกัดและเข้าควบคุมไฟป่าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ปัจจุบันกองทัพอากาศส่งอากาศยานไร้คนขับร่วมสำรวจจุดความร้อนจากการเผาไหม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และบินลาดตระเวนตรวจสอบการลักลอบเผาป่า เพื่อสนับสนุนกิจการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า และเพื่อป้องกันการเผาซ้ำในพื้นที่ที่เกิดความร้อนมากที่สุดได้แก่อำเภอแม่แจ่ม อมก๋อย แม่แตง เชียงดาว และอำเภอจอมทอง ทั้งนี้หน่วยอากาศยานไร้คนขับของกองทัพอากาศ UAV ได้ประจำอยู่ณที่ตั้งกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสามารถสรุปการปฏิบัติและผลการปฏิบัติการได้ดังนี้ ในการปฏิบัติภารกิจการบินสำรวจจุดความร้อน และบินลาดตระเวนตรวจสอบการลักลอบเผาป่า ทางหน่วยบิน UAV จะได้รับข้อมูลจากระบบ Thermal Remote Sensing ของดาวเทียม ซึ่งมีจุดความร้อนที่ได้คัดกรองเฉพาะที่เป็นลักษณะกลุ่มไฟ หรือเป็นแนวไฟ และภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูล Human Intelligence จากการแจ้งเหตุของประชาชนหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ และข้อมูล Open Source Intelligence ที่เป็นแหล่งข่าวเปิด สภาพอากาศ ข้อมูลเชิงสถิติ เพื่อนำมาวิเคราะห์ และวางแผนให้ UAV จัดทำเส้นทางบินในการลาดตระเวนในพื้นที่เป้าหมาย โดย UAV จะส่งภาพ Near Real Time รวมทั้งจัดทำเป้าหมายที่ได้ยืนยันให้ทางศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้า และแจ้งให้ทางศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ทราบ ซึ่งข้อมูลดังกล่าว ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานและกรมป่าไม้ จะวางแผนจัดชุดดับไฟป่า เข้าไปยังพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งการดำเนินการดับไฟแต่ละครั้ง จะดำเนินการส่งชุดดับไฟป่าเข้าพื้นที่ประมาณ 3 ชุด หลังจากดับเสร็จแล้วจะเหลือชุดดับไฟเพื่อเฝ้าระวังไฟปะทุขึ้นใหม่ในบริเวณพื้นที่อย่างน้อย 2 ชั่วโมง ถ้ารุนแรงจะปรับเป็นเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมง โดยทางจังหวัดเชียงใหม่มีการกำกับดูแลพื้นที่ โดยมีนายอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ เข้าทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ และป่าสงวนแห่งชาติ ให้ทราบถึงผลกระทบที่เกิดจากการเผา และมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้ความสำคัญของวิดีโอลิงก์แบบ Near Real Time คือข้อมูลยืนยันสภาพพื้นที่ไฟป่า เพื่อการประสานงานให้กำลังภาคพื้น และอากาศยานเข้าปฏิบัติการควบคุมไฟป่า ในส่วนการจัดทำแฟ้มเป้าหมายนั้น เป็นประโยชน์ในกรณีที่พื้นที่ไฟป่านั้นยังไม่ดับ หรือยังควบคุมไม่ได้ ซึ่งต้องนำมาวางแผนควบคุมในวันถัดไป ทั้งนี้ UAV สามารถตรวจจับจุดความร้อนที่เป็นลักษณะไฟที่มอด แต่ยังมีเชื้อไฟที่มีขนาดเล็กได้ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำการดับไฟป่าได้ 100% สำหรับแนวโน้มสถานการณ์นั้น จุดความร้อนมีแนวโน้มลดลง เนื่องจากมีการระดมสรรพกำลังเจ้าหน้าที่ ทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหาร และเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าลงพื้นที่ ส่งผลให้ดัชนีคุณภาพอากาศดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา กองทัพอากาศได้สนับสนุน UAV เพื่อปฏิบัติภารกิจการควบคุมไฟป่ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือ โดยได้ปฏิบัติภารกิจมาแล้วในห้วง 1-20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และในห้วงที่ 2 ตั้งแต่ 3 เมษายน จนถึงปัจจุบัน กองทัพอากาศมีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาของชาติในทุกๆด้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน เพราะกองทัพอากาศพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไป